ย่างแล้วเขาก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ อันนี้จะต้องให้เขาดูเองนะ เดี๋ยวไม่ถูกใจ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโบอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการทำอาหารตอนเที่ยงของเรานะคะ ก็คือเมนูสลัดและก็สเต็กเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อวัวนะคะ ไปดูว่าเป็นยังไงนะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ก็คือแอดนะ ต้องดูแม่เนาะ ว่าก็ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะคะ อันนี้ก็เตาของเรานะคะ ก็จุดไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เตาถ่านเหมือนเดิมนะ ก็เตานี่จะมีอยู่2อันนี่แหละ อันนี้คือครัว in the garden นะคะ ครัวในสวนนั่นเองเนาะ ก็ จะเห็นว่าตะแกรงมี2อันนะ เตาก็มี2อันเนาะ ก็เตานี่ก็จะใช้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอาหารกี่อย่างนะคะ ใช้ถ่านเยอะไหม ถ้าเป็นแบบว่าทำอาหารใหญ่ก็ใช้เตาใหญ่ ทำอาหารน้อยก็ใช้เตาน้อยนะคะ แล้วก็ตะแกรงนี้เป็นสำหรับประเภทที่ไม่ได้เหม็นคาว อย่างเช่นพวกเนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อหมูย่างอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นประเภทปลาต้องไปที่นู่นนะคะ <laughs> เพราะไม่งั้นนะโอ้โหล้างยากมาก ไอ้ก็ค้นพบว่าต้องแยกซะแล้วล่ะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ เตรียมสลัดทำยังไง แล้วก็จะอันนี้ด้วยนะคะ จะทำมันบดเนาะ ก็ จะเอามันไปต้มนะคะ วันนี้ เนื่องจากว่าคนกินเนี่ยเขาหิวเนาะ ก็จะเสริมด้วยแป้งก็คือมันบดนะคะวันนี้ เพราะว่ามันปิ้งอ่ะมันสุกยาก มันฝรั่งอ่ะมันไม่เหมือนมันเทศไทยนะ มันแข็ง ก็เลยทำมันบดดีกว่า มันบดก็เนี่ย ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปใส่ต้มนะคะ ใส่เกลือลงไปในน้ำต้ม สุกก็เอามาบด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  โอเค โอเค เดี๋ยวเอาไปต้มค่ะ ต่อไปก็คือขั้นตอนการเตรียมผักสลัดนะคะ โอเค ถุงเนี้ย3ต้นเนี้ย39 บาทนะคะ แพงนะ ใส่สลัดแก้วที่เหลือผสมลงไปนิดนึง อันนี้ก็แพงนะ แตงกวาญี่ปุ่น เพราะว่า มันร้อนนะคะ แตงกวาติดลูกยาก มันก็เลยจะแพงนะ พริกยักษ์นะคะ แล้วก็มะเขือ เทศสีดาเนาะ ก็เอาทุกอย่างไปล้างแล้วก็หั่นแล้วก็มาทำเป็นสลัดนะคะ จะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะยาวไปเนาะ อันนี้ก็ต้มมันบดนะ ทำสลัดเสร็จแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็รอมันบดให้มันสุก เดี๋ยวก็จะมาบดมันเนาะ เดี๋ยวไปดู ว่าเตาเราพร้อมที่จะย่างเนื้อหรือยัง พร้อมย่างแล้ว ไฟลุก ดีมากเลย ย่างแล้วเขาก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ อันนี้จะต้องให้เขาดูเองนะ เดี๋ยวไม่ถูกใจ นี่ก็จะเป็นสลัดเนาะ ก็จะทำเสร็จก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ให้มัน กรอบนะ นี่เลยค่ะ มันบดก็บดจริงๆ บดจนละเอียดก็คือเราจะใส่เนยลงไป แล้วก็บดให้มันที่ต้มสุกแล้วละเอียดนะคะ โดยใช้มันจะมีเครื่องบด ที่บดเนาะ จะเป็นแบบว่าสแตนเลสหรือพลาสติกนะคะ อันนี้ใช้ดีนะ อันนี้ แล้วก็ใส่นมลงไปนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้เนาะก็เป็นวิดีโอที่พยายามที่จะรวบรวมว่าการทำอาหารต่างชาติในครัวไทยที่รกรุงรังก็ทำได้นะคะ <laughs> เพียงแค่คุณเอาใจใส่เนาะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอที่แอดทำแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ